大家好สวัสดีนะคะทุกคนไม่ได้พบกับเราชื่อนานแล้วใช่ไหมคะเราชื่องานยุ่งค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะประเดิมให้เลยค่ะกับเทศกาลขนมไหว้พระจันทร์นั่นเองนะคะคำว่าขนมไหว้พระจันทร์นะคะในภาษาจีนกลางนะคะให้เราค่ะพูดว่า月饼月饼อ่าคำนี้คือขนมไหว้พระจันทร์ทีนี้เรามาดูกันค่ะว่าไส้ต่างๆในภาษาจีนกลางนะคะจะพูดว่าอย่างไรกันบ้างนะคะค่ะสำหรับไส้แรกเลยนะคะที่นิยมทานกันนั่นคือไส้ทุเรียนนะคะที่มีไข่เค็มอยู่ข้างในเนาะโอ้โหอร่อยหอมหวานเลยนั่นเองนะคะไส้นี้นะคะอ่าให้เราค่ะพูดว่าหลิวเหลียนต้านขวงเย่ปิงหลิวเหลียนต้านขวงเย่ปิงอ่ะถัดมานะคะก็จะเป็นไส้เม็ดบัวค่ะอืมไส้เม็ดบัวนะคะเหลียนหลงเย่ปิงเหลียนหลงเย่ปิงอ่ะหรือถัดมานะคะไส้ชาเขียวค่ะ绿茶月饼绿茶月饼ไส้ถัดมาไส้ถั่วแดงค่ะ红豆沙月饼红豆沙月饼หรือไส้ถัดมาเราซื้อก็ชอบเหมือนกันนะคะไส้งาดำค่ะมีใครชอบไหมคะถ้าเป็นไส้งาดำนะคะให้เรานะคะพูดว่า黑芝麻月饼黑芝麻月饼อ่ะหรือบางคนนะคะอาจจะเป็นชอบเป็นไส้ช็อกโกแลตค่ะถ้าเป็นช็อกโกแลตนะคะ巧克力月饼巧克力月饼ค่ะถัดมานะคะไส้ผลไม้ค่ะมีใครชอบทานไหมคะถ้าเป็นไส้นี้นะคะให้เราค่ะพูดว่า水果味月饼水果味月饼หรือบางคนอาจจะชอบทานเป็นไส้โง่ยิงนะคะถ้าเป็นไส้นี้นะคะให้เราค่ะพูดว่าอูเหริน月饼อูเหริน月饼นี่ก็คือไส้ต่างๆของขนมไหว้พระจันทร์นั่นเองนะคะชอบไส้ไหนก็ซื้อมาไหว้ซื้อมารับประทานกันได้เลยนะคะค่ะถ้าวันนี้นะคะฟังคลิปนี้แล้วรู้สึกว่าชอบมีประโยชน์นะคะอย่าลืมนะคะช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้ครูด้วยนะคะแล้วกลับมาพบกับความรู้ดีๆด้านภาษาจีนกลางที่เพจเพจนี้ค่ะครูฉิงพูดจีนได้คุณก็พูดได้ค่ะและสำหรับใครนะคะที่ไม่มีพื้นฐานใดๆมาก่อนเลยแต่อยากสื่อสารภาษาจีนกลางได้นะคะสามารถนะคะลงคอร์สออนไลน์กับครูได้เลยนะคะหรือสนใจที่จะเรียนเป็นตัวต่อตัวก็ได้เช่นเดียวกันค่ะทักมาได้เลยนะคะวันนี้ลากันไปก่อนนะคะทุกคนใจเจียนค่ะสวัสดีค่ะ